คุณกำลังรับฟังอยู่เป็นพอดแคสต์ อยู่เป็นคิดเป็นก็สุขเป็น อยากจะขอเริ่ม EP นี้ด้วยคำถามง่ายๆนะครับก็คืออยากจะรู้ว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ณตอนนี้เนี่ยท่านใดที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองตอนนี้เนี่ย ราบเรียบ มีความสุขไม่มีปัญหาชีวิตอะไรเลยและที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอกับปัญหาชีวิตอะไรเลยสักอย่างนับ1 2และ3ผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครยกมือหรือไม่มีใครที่ แสดงตัวมาว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับในชีวิตแน่นอนครับวันนี้เราจะรู้จักกับปัญหาชีวิตตรงนี้เนี่ยให้มากขึ้นหลายๆคน แน่นอนนอกจากเรื่องของความเหนื่อยล้าความ น่าเบื่อหน่ายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในการทำงานแล้วเนี่ยในชีวิตส่วนตัวการใช้ชีวิตประจำวันกับครอบครัวก็เชื่อว่าต้องมีปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาจุกจิกกวนใจเรา อยู่เป็นประจำหรือเสมอ ปัญหาชีวิตที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับมันคือทุกเรื่อง ที่คนเรามันสามารถจะเจอได้ ไม่ว่าจะปัญหาทางการเงิน ครอบครัวความรักทุกๆอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเอาตัวผมเองง่ายๆเนี่ยผมจะเรียกไอ้ปัญหาตรงนี้เนี่ย ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์นะฮะและเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบแทบจะตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเซอร์ไพรส์เล็กเซอร์ไพรส์น้อย เซอร์ไพรส์ใหญ่ แตกต่างกันไป ไอ้เจ้าเรื่องเซอร์ไพรส์ใหญ่ของผมเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อต้นปี 2021 ในระหว่างที่หลายๆคนเนี่ยก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดร้านรวงปิดบ้านเมืองปิดประเทศปิดช่วงนั้นเนี่ยเจอกับปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่งก็คือปัญหาสุขภาพของคุณแม่กลางดึกหรือว่าเช้ามืดของวันที่ 25 มกราคม 2022 อันนี้จำได้ดีจำได้แม่นเลยครับคุณแม่ปลุกผมกลางดึกนะฮะช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าๆบอกว่าแม่ไม่ไหวมันเหนื่อยมันหายใจไม่ออกมันแน่นไปหมดพาแม่ไปโรงพยาบาลทีณ วินาทีนั้นเนี่ยก็รู้สึกตกใจนะครับเพราะไม่รู้เลยว่าคุณแม่เป็นอะไร ถึงมีอาการแบบนั้นนะก็เตรียมตัว รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็รีบพาคุณแม่ออกไปที่โรงพยาบาล นะครับ ไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเนี่ยโรงพยาบาลแรกได้รับการตอบมาจากทางคุณหมอว่า ออกซิเจนในเลือดคุณแม่เนี่ยต่ำมากต่ำอยู่ที่ระดับ 90% ในระดับที่คนปกติเนี่ยยังไงเนี่ยมันจะต้องเกิน 95 ขึ้นไปณตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจำเป็นจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจณตอนนั้นเลยในขณะที่รอ คุยกับทางทีมงานแพทย์หรือว่าทางคุณหมออยู่เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเขาก็เอาตัวถังออกซิเจนแล้วก็ที่ครอบออกซิเจนเนี่ยมาครอบคุณแม่แล้วสักพักพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เดินมาบอกว่าบัตรประกันที่คุณแม่มีเนี่ยที่เนี่ยมันไม่รับรองสิทธิ์ผมก็เลยถามว่าแล้วจะต้องทำยังไงณตอนนั้นเนี่ยคือผมแทบจะไม่ได้คำตอบอะไรเลยจากเจ้าหน้าที่ที่นั่นแล้วผมรู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่โอเคแล้วเพราะว่าออกซิเจนในเลือดของแม่เนี่ยต่ำลงแล้วก็การหายใจของแม่เนี่ยเริ่มยากขึ้นสูดลมหายใจเข้าทีนึงเนี่ยคือ ต้องยกหน้าอกแทบจะทั้งหน้าอกเลยนะครับสุดท้ายแล้วผมต้องตัดสินใจเองว่าผมจะไปต่อที่โรงพยาบาลไหนที่ใกล้กับตรงนั้นเนี่ยอีกครั้งตัดสินใจได้ผมก็รีบพาคุณแม่ขึ้นรถรีบขับไปที่โรงพยาบาลที่2นะครับ ทันทีที่ถึงที่โรงพยาบาลผมก็จอดที่หน้าฉุกเฉินแล้วก็แจ้งกับทาง เวรเปลนะครับว่าโอเคคนไข้มีอาการ น้ำท่วมปอดแล้วนะตอนนี้เพราะว่า น่าจะมีการผิดปกติภายในจากที่โรงพยาบาลแรกแจ้งมา ออกซิเจนในเลือดต่ำมากโรงพยาบาลที่2นี้เขาก็ รีบพาคุณแม่ขึ้นรถนอนแล้วก็เอาเข้าฉุกเฉินทันทีสักพักคุณหมอก็ออกมาคุยกับผม คำแรกที่คุณหมอถามนะครับว่าคุณพาคนไข้มาเองเหรอผมก็ตอบว่าใช่ครับทำไมไม่ให้โรงพยาบาลแรกเนี่ยเขาส่งรถฉุกเฉินหรือว่ารถพยาบาลมาส่งคุณขับมาส่งเองขนาดนี้เนี่ย มันอันตรายมากถ้าคุณมาถึงช้ากว่านี้สัก5นาทีเนี่ย คุณแม่คุณเสียแล้วนะผมแทบเข่าทรุดเลยครับจริงๆนะตอนนั้นและหลังจากที่คุยกับคุณหมอเนี่ยอาการของคุณแม่เนี่ยเริ่มแย่ลงแย่ลงทุกขณะดูอาการก็แล้วให้ยาก็แล้วคือตอนตี 4ที่คุณหมอ เรียกไปคุยอีกครั้งเนี่ยนะครับก็คือ ตอนนั้นน่ะคุณแม่รู้สึกว่าจะอาการแย่มากๆแล้วพร้อมที่จะเสียชีวิตตลอดเวลาเพราะว่าไม่สามารถที่จะหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปได้เลยถึงแม้ว่าจะมี ตัวครอบออกซิเจนช่วยแล้วก็ไม่พอนะครับตอนนั้นเนี่ยคุณหมอให้ทางเลือกทางเดียวเลยว่าจะอนุญาตให้ใส่ท่อช่วยหายใจกับคุณแม่ไหมณตอนนั้นเนี่ยผมมืดแปดด้านเลยผมบอกเลยนะฮะสุดท้ายมันก็ต้องจำยอมเพราะว่ามันเป็นทางหนทางเดียวจริงๆที่คุณหมอบอกว่าที่จะช่วยคุณแม่ได้ผมก็เลยเซ็นอนุญาตให้ใส่ท่อหายใจกับคุณแม่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็รอไปจนถึงยันเช้านะครับจนคุณหมอเขาเรียกอีกทีว่าสามารถที่เข้ามาดูคุณแม่ได้แล้วเนี่ยภาพแรกที่ผมเห็นคุณแม่นอนอยู่บนเตียงพร้อมกับมีไอ้เจ้าท่อช่วยหายใจพร้อมกับสายนู่นนี่นั่นระยงระยางเต็มไปหมดเลยเนี่ยคือผมร้องไห้ผมน้ำตาไหลตรงนั้นเลยไม่อายใคร รวมถึงพอแม่เห็นผมแล้วแกมีอาการขย้อน อาเจียนออกมาสำรอกออกมาจากท่อตรงนั้นเนี่ยคือผมหันหน้าหนีเลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นภาพที่รับไม่ได้นะสงสารเป็นห่วงอาการของคุณแม่ทรงอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับคุณหมอมาสรุปหลังจากนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่คุณแม่เป็นเนี่ยก็คือมันเป็นอาการของไตวายเฉียบพลันและเมื่อไตวายเฉียบพลันนั่นหมายถึงว่าไตเนี่ยไม่สามารถทำงานได้มันก็ไม่สามารถที่จะ ขับถ่ายของเสียออกมาได้หรือว่ากรองของเสียออกมาได้จากเลือด จากในตัวรวมถึงภาวะน้ำที่มันท่วมปอดน้ำไม่สามารถถูกขับออกมาได้ตามธรรมชาติตามปกติของมันมันก็ย้อนกลับไปท่วมปอดใช้เวลารักษาอยู่ระยะหนึ่งเลยครับที่โรงพยาบาลช่วงนั้นเนี่ยคือทั้งต้องดูแลคุณแม่ไปไปมาๆกับโรงพยาบาลทำงานด้วยตอนเที่ยงต้องแบบขับรถไปดูคุณแม่ต่อแล้วก็กลับมาทำงานต่อตอนเย็นก็ไปอีกคือเป็นกิจวัตรแบบนี้ทุกวันค่อนข้างหนักนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ก็ต้องขอบคุณทางคุณแม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านก็สู้คือท่านเป็นหนักอยู่นะช่วงประมาณสัก 4-5 วันหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูว่าอาการเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มตอบสนองต่อการรักษาประมาณสัปดาห์กว่าๆหมอก็อนุญาตให้เอาท่อช่วยหายใจเนี่ยออกแต่คุณแม่ก็ต้องยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่อนะฮะ โดยที่ผมก็มีกิจกรรมตามที่เล่าให้ไปนะครับคือทั้งทำงานด้วยแล้วก็ไปดูแลคุณแม่ที่โรงพยาบาลซึ่งณตอนนั้นเนี่ยไอ้คำว่าดูแลเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การไปถึงไปรอคุยกับคุณหมอไปรออยู่หน้าห้องเพราะตอนนั้นเนี่ยในสถานการณ์โควิดเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาไม่อนุญาตให้ทางคนนอกหรือว่าญาติเนี่ยเข้าไปหากับคนเข้าไปหาไปเยี่ยมคนไข้ได้นะฮะสิ่งที่ผมทำได้คือผมจะคอย จับจังหวะเช็คเวลาที่คุณแม่ต้องเคลื่อนย้ายไปห้องตรวจต่างๆหรือว่าห้องเอ็กซเรย์หรือว่าห้องเจาะเลือดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมอาศัยช่วงเวลานั้นเพียงน้อยนิดเนี่ยไปเพื่อที่จะเดินเข้าไปในลิฟต์พร้อมกันกับตอนที่พยาบาลเข็นคุณแม่ไปที่ห้องต่างๆใช้เวลาเพียง 2-3 นาทีนะตรงนั้นเนี่ยเพื่อที่บอกว่าแม่ อยู่นี่นะสู้นะแม่จนทุกอย่างมันดีขึ้นตามลำดับ ก่อนที่คุณแม่จะป่วยหรือว่าเกิดเรื่องเนี่ยนะครับท่านน้ำหนัก50กว่าๆประมาณ56 57ถ้าผมจำไม่ผิดณวันที่ท่านออกจากโรงพยาบาลคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านเนี่ยวันนั้นน้ำหนักคุณแม่เหลือ36กิโลกรัม ผมแทบอุ้มแกขึ้นรถเลยนะฮะคือเดินแค่แบบกระย่องกระแย่งแล้วแบบแทบจะไม่ไหวเลยกลับมาบ้านยังต้องมา รักษาตัวต่อแล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยคือมีการเจาะท่อเลือดฉุกเฉินนะครับที่บริเวณใกล้ๆกับไหปลาร้าใกล้ๆคอเนี่ยนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยจะต้องพาคุณแม่เนี่ยไป ทำการฟอกเลือดนะหรือว่าที่เราเรียกว่าฟอกไตเนี่ยฮะ สัปดาห์หนึ่งประมาณ3ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ4ชั่วโมง คือเอาพาคุณแม่ไป ที่ศูนย์ล้างไตใกล้ๆบ้านนะครับแล้วก็กลับมาทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องรับผิดชอบใกล้ๆครบ4ชั่วโมงก็กลับไปรับคุณแม่แล้วก็กลับมาส่งบ้านวันที่ไม่ได้ไปฟอกไตก็ต้องเตรียมทุกอย่างเตรียมอาหารเตรียมข้าวเตรียมอะไรยังไงไว้เท่าที่ แกสามารถจะดูแลตัวเองได้ตอนเที่ยงก็ขับรถกลับมาดูคุณแม่ต่อผมทำใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่เป็นเดือนนะครับจนสุดท้ายเนี่ยคือ ติดต่อกับทางหน่วยงานทางการแพทย์ทางนู่นนี่นั่นจบแล้วเนี่ย ได้ผลสรุปว่า เราตัดสินใจว่าจะให้คุณแม่เนี่ย ทำการล้างไตหน้าท้องนะครับแทนการฟอกเลือดซึ่งคนที่เป็นโรคไตเนี่ยมันไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็จะมีอยู่แค่2ทางที่จะรักษานะครับอย่างแรกคือเปลี่ยนถ่ายไตซึ่งคิวของ แต่ละคนแต่ละปีเนี่ยคือค่อนข้างเยอะมากและด้วยความที่คุณแม่เนี่ย อายุเยอะแล้วนะครับในการผ่าตัดใหญ่หรือว่าจะรับอะไรที่แปลกปลอมที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงซึ่งผมก็ปฏิเสธวิธีนี้ไปตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะไม่อยู่ในคิวที่ จะขอเปลี่ยนไตนะครับก็มาวิธีที่2ก็คือการที่จะประทัง หรือว่าการที่จะอยู่กับไอ้ไตที่มันพังเนี่ยไปอีกตลอดชีวิตเนี่ยก็จะมีทางเลือกทางแยกให้อีก2ทางอีกเหมือนกันอย่างแรกก็คือฟอกเลือดเป็นประจำ นะครับก็เหมือนกับที่คุณแม่ทำอยู่ณตอนนั้นเนี่ยก็คือสัปดาห์นึงประมาณ3ครั้งครั้งหนึ่ง4ชั่วโมงอย่างที่เล่าไปหรือทางที่2ก็คือ เป็นการล้างไตทางหน้าท้องนะครับซึ่งก็จะมีการฝังสายต่างๆเนี่ยตรงหน้าท้องแล้วก็จะมีน้ำยาเนี่ยคอยใส่เข้าไป แช่ไว้ในช่วงระยะเวลา 4-6 ชั่วโมงแล้วก็ถ่ายออกแล้วก็น้ำยาใหม่ใส่เข้าไป วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับทั้ง ตลอด24ชั่วโมง ซึ่งผมเลือกทางที่2นะครับก็คือ เป็นการล้างไตหน้าท้องแล้วผมก็ คิดไม่ผิด นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องอย่างถูกวิธีแล้วก็ด้วยวินัยของตัวคุณแม่เองที่ช่วยผมเนี่ยร่างกายของแกก็ฟื้นตัวมาเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างดีขึ้นแกดูแข็งแรงขึ้นค่าเลือดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดีขึ้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันใช้เวลาร่วมปี พออะไรอะไรมันดูเหมือนจะดีเนี่ยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่เป็นวันที่คุณหมอนัดในที่นี้ก็คือนัด ตรวจทั่วๆไปนะครับตามรอบวันนั้นเนี่ยอยู่ๆคุณหมอก็บอกมาว่าเดี๋ยวนะทำไมค่าหัวใจดูแปลกๆเสร็จแล้วก็บอกว่าให้รอสักครู่แล้วท่านก็ไปเรียกอาจารย์อีกท่านหนึ่งมาซึ่งเป็นคุณหมอทางด้านหัวใจโดยตรงสรุปแล้วเนี่ยพอเขาดูค่าต่างๆกันแล้วเนี่ยคุณหมอก็หันมาบอกว่าวันนี้นอนโรงพยาบาลนะหมอไม่ให้กลับบ้านสรุปว่าเซอร์ไพรส์ครั้งใหม่ของผมนี่ก็คือคุณหมอตรวจเจอว่าคุณแม่เนี่ยมี เส้นเลือดอุดตัน ในหัวใจเนี่ยอยู่3จุดก็ต้องทำการรักษาอย่างเร่งด่วนณตอนนั้นนะครับ มีการผ่าตัดมีการทำบอลลูน จนผ่านไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งการฟื้นตัวเนี่ยก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากสุดท้ายก็ผ่านมาได้อีกรอบนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือหลายๆอย่างค่าเลือดเอยอะไรเอยเนี่ยก็กลับมาค่อนข้างที่จะเป็นปกติแต่ความปกติในที่นี้คือคุณแม่ก็ต้องใช้ชีวิตกับการล้างไตหน้าท้องทุกวันวันละ4รอบเนี่ยไปตลอดชีวิตเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาแล้วก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่สำหรับชีวิตของผม ก็จริงนะครับแต่ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องตรงนี้เนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่ไม่ใช่แค่ตัวผมแต่ว่าน่าจะเป็นทุกๆคนนะครับก็คือจากสถานการณ์โควิดและมีการปิดตัวลงของบริษัท มีการหยุดงานมีการลดวันทำงานต่างๆเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเอาตรงๆชีวิตผมก็ค่อนข้างที่จะลำบาก ลำบากในนี้คืออะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทราบอยู่แล้วว่า ไตของคุณแม่เนี่ยมีปัญหา ผมก็พยายามทุกอย่างในการที่จะรักษาไตให้มันอยู่ในระดับที่สามารถใช้งานได้นะตรงนั้นเนี่ยมานานไม่ต่ำกว่า4ปีก่อนหน้านี้แล้วซึ่งแน่นอนครับเรื่องของการรักษาเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินจำนวนมากไม่ว่าเพราะว่าการรักษาเนี่ย นอกเหนือจากแผนปัจจุบันที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วจ่ายเงินเองโดยที่ไม่ได้มีประกันเนี่ย อันนั้นก็ส่วนหนึ่งยาเพิ่มเกล็ดเลือดที่จำเป็นจะต้องไปฉีดทุกๆ5วัน อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าครั้งหนึ่งไปเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าพัน นะฮะอันนี้ไม่รวมค่ายาต่างๆไม่รวมค่าหมอที่จะต้อง ไปเข้าพบทุกเดือน แล้วก็ไม่รวมถึง ค่าแพทย์ทางเลือกอย่างเช่นการฝังเข็มที่ต้องทำอยู่ทุกอาทิตย์เรียกได้ว่าก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยผมก็ล่อแร่มารอบนึงแล้ว นะฮะรถยุโรปอะไรขายทิ้งหมดนะครับไม่สนใจละเอาชีวิตแม่ก่อนมาเจอโควิดอีกแทบคลั่งครับผมบอกเลยและสุดท้าย คุณแม่มาป่วยหนักอีกใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะผ่านเรื่องราวพวกนี้มาได้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสแต่ด้วยกำลังใจ ด้วยการที่เรา มองดูแล้วว่าคือทุกอย่างเนี่ยมันคือปัญหาที่เราต้องแก้มันคือปัญหาที่เราต้องรับผิดชอบกับมัน มันเป็นปัญหาที่เราต้องดูแล ผมเอาเรื่องนี้มาเล่ามาแชร์ให้ฟังกันก็เพราะอยากจะให้รู้ว่าจริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ย มันมีปัญหา ผมที่อยู่ในฐานะของนักเล่าตรงนี้เนี่ย ก็เจอปัญหามาหนักเหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะการมองปัญหาว่าหนักว่าใหญ่ว่าเล็กหรืออะไรยังไงเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยมันมองไม่เหมือนกันสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือปัญหาของตัวเองจะใหญ่ที่สุดเสมอ ประเด็นคือ ไอ้ปัญหาตรงนี้เนี่ยที่เราเจอกันเนี่ยไม่ว่าจะผมไม่ว่าจะคุณหรือว่าใครๆเนี่ยจริงๆเนี่ยนักจิตวิทยาเขาบอกว่าอย่าเรียกมันว่าปัญหา แล้วก็ไม่ต้องเรียกมันว่าเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนที่ผมตั้งชื่อให้มันเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้มองว่ามันคือความท้าทาย หรือว่าความท้าทายในชีวิต ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับหลายๆครั้งเนี่ยกลับไปคำว่าความท้าทายในชีวิตตรงนี้เนี่ย ในแต่ละครั้งที่คุณผ่านมันไปได้เหมือนกับคุณจะแกร่งขึ้นในอีกเลเวลหนึ่ง มันอาจจะเกิดเรื่องเดิมๆก็ได้หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ ในอีกแง่มุมในอีกมิติหนึ่งก็ได้ ลองคิดลองจินตนาการว่าวันหนึ่งเราจะเจอปัญหาแบบคนนั้นแบบคนนี้ คิดว่าปัญหาแบบนั้นแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วเราจะทำยังไงจะรับมือกับมันยังไงคิดล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้าเอาไว้ก่อนแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตอยู่ตลอดผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้จิตใจหรือว่าสภาพจิตของเราเนี่ย ในเวลาที่เจอกับความท้าทายในชีวิตแบบนี้เนี่ยในอนาคตมันจะเบาบางลงมันจะไม่หนักหนาสาหัสด้วยความเป็นห่วงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้กับคนรอบตัวคนใกล้ตัวหรือแม้แต่ตัวเองในอดีตนะครับเวลาที่ มันไม่สามารถควบคุมความรู้สึกได้ เวลาที่รู้สึกเสียใจอย่างมากกระทบกระเทือนจิตใจอย่างมากสติของคนเราณตอนนั้นมันไม่มีหรอกครับและอาจจะตัดสินใจอะไรที่ผิดๆก็ได้ หลายๆคนเลือกที่จะไปพึ่งพาสิ่งที่มันผิดแล้วมันก็ทำลายชีวิตทำลายสมองทำลายอะไรหลายๆอย่างจนไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ก้าวหน้าต่อไปได้ก็เห็นมาหลายตัวอย่างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใน EP นี้เนี่ย ที่นำเรื่องมาแชร์มาเล่าให้ฟังกันในมุมหนึ่งของผมเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้กำลังใจกับคนที่คิดว่าตอนนี้ฉันกำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตอยู่ ฉันกำลังมีปัญหาความรักแฟนทิ้งแฟนไม่รักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินตอนนี้ใช้เงินไม่พอชักหน้าไม่ถึงหลังหนี้สินรุงรังหรือว่ากำลังเป็นห่วงกังวลกับ สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านว่าจะต้อง หาเงินจากไหนมารักษาท่านหรือว่าจะหาเวลาจากไหนมาดูแลท่านอะไรเงี้ยทุกๆอย่างอะผมบอกเลยว่ามันมีทางออกขอแค่ ลองนิ่ง มีสติอย่ากลัวอย่าอายที่จะหาคนสักคนหนึ่งเนี่ย ที่คุณเดินเข้าไปแล้วขอคำปรึกษาจากเขาซึ่งถ้าบุคคลคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนที่สนิทไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ครอบครัวไม่ใช่คนรักคนที่สามารถจะให้คำปรึกษาได้มีหลายหลายที่หลายหน่วยงานครับสมมุติว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของความคิดหรือว่ารู้สึกว่าจิตวิตกของคุณเนี่ยตอนนี้มันเริ่มทำงานหนักก็มีเว็บไซต์อย่าง Alljit ที่คอยให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมงมีแอปพลิเคชันถ้าคุณ ประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่คิดว่าตอนนี้ภาระในแต่ละเดือนเนี่ยมันต้องจ่ายเยอะมากจนแบบไม่เหลือเงินที่จะใช้เนี่ยคุณสามารถที่จะเดินเข้าไปสถาบันการเงินหลายๆที่ได้เลย และนำปัญหาเนี่ยไปปรึกษากับเขาหลายๆที่พร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะยื่น ข้อเสนอที่ ทำให้ชีวิตคุณมันง่ายขึ้นทุกอย่างมีทางออกจริงๆครับและสุดท้ายอย่างน้อยนะครับคุณยังมีพอดแคสต์อยู่เป็น ที่เป็นกำลังใจให้หรือว่าเป็นเพื่อนที่คุยที่เล่าที่ฟัง หรือว่าถ้าคุณอยากจะระบายอยากจะปรึกษาก็สามารถส่งข้อความติดต่อมาได้ทุกช่องทางครับ ผมยินดีที่จะเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่แชร์ความคิด ให้กับทุกๆคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ